จตุพร รำลึก 10 ปีเสื้อแดง ชูภารกิจต่อสู้เผด็จการเศรษฐกิจ ขูดรีดสูบเลือด เมื่อวันที่ 10 เมษายน 2563 นายจตุพร พรหมพันธ์ ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ หรือนปช.กล่าวในรายการพิเศษวาระครบรอบ 10 ปี 10 เมษายน พฤษภา 2553 ว่าตนเข้าใจสถานการณ์ของบ้านเมืองว่าขณะนี้เรากำลังต่อสู้กับไวรัสโควิด -19 และตนพยายามประคับประคองเสนอทางออกให้กับบ้านเมืองอย่างสร้างสรรค์ แต่ประวัติศาสตร์ 10 ปี 10 เมษายน 10 ปี 19 พฤษภา 2553 นั้นเป็นประวัติศาสตร์ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับประชาชนเป็นจำนวนมาก พร้อมย้ำว่าเนื้อหาของเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นจนจบมีความตายร่วมร้อยกว่าชีวิต บาดเจ็บนับพันคน สูญสิ้นอิสรภาพนับไม่ถ้วน และตลอดระยะเวลาร่วม 10 ปีนี้ ตนได้ใช้เวทีรัฐสภา เวทีการชุมนุมเรียกร้องของพี่น้องประชาชนคนเสื้อแดง และการแถลงข่าว จนเป็นเหตุให้มีการยื่นถอนประกันตัวแทบทุกสัปดาห์ในขณะนั้น ดังนั้นเหตุการณ์ต่างๆตนได้พูดไว้ครบถ้วนแล้ว และมีการบันทึกประวัติศาสตร์ของส่วนต่างๆไว้มากมาย การสดุดีวีรชน คารวะหัวใจนักสู้นั้นไม่ใช่การเริ่มสร้างความแตกแยกขึ้นใหม่ แต่บทเรียนความเจ็บปวดของ 10 เมษายนและ 19 พฤษภาคม 53 ที่มีการเข่นฆ่าประชาชนที่มีความเห็นต่าง และตั้งข้อกล่าวหาตั้งแต่โค่นล้มสถาบัน เป็นผู้ก่อการร้าย พวกเผาบ้านเผาเมือง ซึ่งตนพูดเสมอว่าสาเหตุที่ยอมหนีหลังจากเกิดเหตุการณ์ เพราะต้องการยืนหยัดทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนที่ตายไป ให้กับคนที่เจ็บ และคนที่สูญสิ้นอิสรภาพ ซึ่งตนได้อธิบายให้กับพี่น้องที่ได้รับความเจ็บปวดในช่วง 10 กว่าปีนี้ เมื่อเรามีความเจ็บปวดก็ให้นึกถึงพี่น้องของเราที่อยู่ในเรือนจำ เมื่อเข้าไปในเรือนจำก็บอกกับพี่น้องของเราว่าถ้าเจ็บปวดให้คิดถึงพี่น้องที่เจ็บและตาย แม้ลืมไม่ได้แต่ก็ไม่ได้อยู่ ท่ามกลางความอาฆาตแค้น แต่อยู่ของพวกเรานั้น เพื่อต้องการอธิบายบทเรียนกับสังคมไทยว่า ไม่มีใครควรมาตายกับการเรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยกันอีก ประชาธิปไตยของประเทศไทยควรจะเป็นสันติ ประชาธิปไตยคือการเคารพในสิทธิเสรีภาพและการตัดสินใจของ ประชาชนเป็นประชาธิปไตยที่ถูกต้องและที่สำคัญที่สุดคือเป็นประชาธิปไตยที่เราทนเห็นความต่างกันได้ นายจตุพรยังกล่าวอีกว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาในวง ของผู้มีอำนาจชวนคุยเรื่องสมานฉันท์ตนและคณะได้ให้ความร่วมมือทุกครั้งเพราะต้องการหาทางออกให้กับประเทศไทย โดยต้องไม่มีใครมาบาดเจ็บล้มตายอีกเพราะความเห็นที่แตกต่างมันไม่ควรที่จะมาฆ่ากันตายอีก ความเจ็บปวดเหล่านี้ที่เกิดขึ้นมาตลอดระยะเวลากว่า10 ปีนั้นตนในฐานะที่ ผ่านเหตุการณ์พฤษภา 2535 มาก่อนเข้าใจดีว่าเมื่อผ่านเหตุการณ์มาใหม่ๆคนจะคิดถึงเป็นจำนวนมากรำลึกปีแรกคนก็จะมากปีถัดๆไปก็จะน้อยลงตามลำดับและญาติวีรชนก็จะสูงวัยตามลำดับ บ้างก็ล้มตายไปตามสังขารนั่นเป็นสัจธรรม ของคนที่ตายเพื่อเรียกร้องให้ได้มาซึ่งประชาธิปไตยและตน ไม่ต้องการให้นักสู้เพื่อประชาธิปไตยลืมคนที่ร่วมต่อสู้มา แต่สิ่งที่เราทำได้คือการบันทึกประวัติศาสตร์ของคนที่เสียชีวิตด้วยการบันทึกเป็นบทเพลงและ ห่วง10 ปีมานี้ เราก็เห็นแล้วคำว่าประชาธิปไตยยิ่งห่างไกลตามลำดับเพียงแต่เราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงพยายามที่จะนำเสนอหาทางออกกันมาโดยตลอด ตั้งแต่ช่วงการลงประชามติรัฐธรรมนูญ 2560 แต่กลับถูกเล่นงานสารพัด วันนี้ตนอยู่ในฐานะประชาชนคนธรรมดา ไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วไม่ว่าผลลัพธ์ทางการเมืองจะเป็นอย่างไร ตนก็เป็นประชาชนดังนั้นในวาระครบ10 ปีนี้เรามีบทเรียนกันมากมายเราไม่รู้จักความเป็นพี่น้อง แม้ว่าวันนี้เราจะห่างกัน10 ปี ตนมักจะพูดเสมอว่า คนเป็นเสื้อแดงมันไม่มีที่ลาออก มันจะอยู่กับตัวเราและจะอยู่ไปจนตายตราบใดที่เรายังยึดมั่นในระบบประชาธิปไตย กับจุดยืนการต่อสู้ของเรา องค์กรนปช.เป็นองค์กรการต่อสู้ที่มีมายาวนานหลายคนตั้งคำถามว่ายังต้องมีองค์กรนปช.อยู่อีกหรือไม่ ตนเป็นเสมือนคนที่รักษา ศาลาไว้ไม่ให้ร้างและจะให้คึกคักเหมือน10 ปีที่แล้วก็คงเป็นไปได้ยากแต่ตอนนี้เรายังมีพี่น้องเราอยู่ในเรือนจำและบ้าง อยู่ระหว่างการต่อสู้คดี แม้จะทำอะไรได้ไม่มากแต่นปช.เป็นองค์กรที่ประคับประคอง ทางจิตใจและความรู้สึกซึ่งตนก็ได้บอกกับพี่น้องเสมอว่า ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ รวมกันตรงนี้ตรงไหนก็ได้เพราะจุดยืน ไม่ใช่ที่ยืนจุดยืนคือแก่นแท้และจิตวิญญาณของประชาธิปไตย และยังคงเชื่อว่าพี่น้องที่ร่วมต่อสู้กันมายังคงมีจุดยืนประชาธิปไตยแม้ว่าเราจะไม่พบกัน นายจตุพรกล่าวอีกว่า เรามีหน้าที่ในวันที่เราเป็นประชาธิปไตยซึ่งตนพูดเสมอหลังจากเกิดเหตุการณ์ ว่าเรามีหน้าที่ ไปบอกกับครอบครัวคนที่เสียชีวิตว่าคุณเป็นครอบครัวของวีรชนไม่ใช่ผู้ก่อการร้ายดังนั้นครอบครัวครบรอบ10 ปีนี้ตนเชื่อว่าเราอยากจะเห็นบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยและในห่วงเวลานี้เราต้องการความสมัครสมานสามัคคีในการร่วมกันต่อสู้กับโควิด -19 ตนจึงอยาก เชิญชวนพี่น้องให้ความร่วมมือกันแม้ว่าเราจะเห็นต่างทางการเมืองก็ตาม แต่นี่เป็นเรื่องสงคราม แม้จะเป็นสงครามทางแพทย์ก็ตามหากคนไทยต่างคนต่างคิดก็ไม่สามารถชนะสงครามครั้งนี้ได้ คนที่มีอำนาจต้องฟังประชาชน ประชาชนพร้อมจะฟังผู้มีอำนาจ ที่ฟังประชาชนวันนี้เราเห็นสัจธรรมเผด็จการทหารตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันแต่ที่น่ากลัวกว่าเผด็จการทหารคือเผด็จการทางเศรษฐกิจดังนั้นภารกิจต่อไปคือการต่อสู้กับเผด็จการเศรษฐกิจซึ่งเป็นเผด็จการที่ขูดรีดสูบเลือดเอาเปรียบประชาชนอย่างที่ไม่สามารถรับได้ครบวาระ10 ปี 10 เมษายน 19 พฤษภาคม ตนในฐานะ ประธานนปช.ขอสดุดีวีรชน คุณูปการในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนั้นเราจะไม่มีวันลืมสส.พลังประชารัฐมีหนาวบิ๊กป้อมขู่คาดโทษพวกสันหลังยาวไม่ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านช่วงโควิด -19 5 เมษายน 2563 นายสุชาติชมกลิ่น สส.ชลบุรีในฐานะประธานสส.พรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐได้ชื่นชมสส.และสมาชิกพรรคพลังประชารัฐทุกคนที่ได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือชาวบ้านเป็นอย่างดีอย่างต่อเนื่องอย่างเคร่งครัด เพื่อต่อสู้กับ และป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยเริ่มทำหน้าที่กันไม่หยุดยั้ง ตั้งแต่ภายหลังปิดสมัยประชุมสภาเมื่อสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายสุชาติกล่าวอีกว่า ขณะเดียวกันตนเองได้นำเรียนกลับไปที่พลเอกประวิตรว่าสสหลายคนยังฝากกำลังใจไปถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขอให้มีความสบายใจว่าพวกเราจะยืนหยัดและเชื่อมั่นในตัวผู้นำ และจะอยู่เคียงข้างพี่น้องประชาชนสู้โควิด -19 ต่อไปจนกว่าประเทศไทยจะชนะ พลเอกประวิตร นอกจากให้ความชื่นชมสสที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังแล้วยังกำชับว่า จะไม่ลืมพวกสสทุกคนที่เสียสละทุ่มเททำงานอย่าง แน่นอนพร้อมทั้งกระตุ้นด้วยว่าการทำหน้าที่ของสสครั้งนี้พลเอกประวิตรจะฟังเสียงสะท้อนของประชาชนในพื้นที่ ที่ตัดสินว่าสสคนไหนทำงานหรือไม่และลงพื้นที่ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันหรือไม่ ซึ่งล้วนมีผลต่อการพิจารณาให้ลงสมัครสสในนามพรรคพลังประชารัฐในสมัยหน้านายสุชาติกล่าวว่า ดังนั้นในช่วงนี้จึงถือเป็นช่วงเวลาของทุกคนในการปฏิบัติหน้าที่ ของสส และขอให้มุ่งมั่น ทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองด้วยความเสียสละให้ประชาชนเห็นว่ายามวิกฤตเช่นนี้สสพรรคพลังประชารัฐยังเป็นที่พึ่งพาได้ทุกเมื่อ มิใช่มุ่งแต่เล่นแต่การเมืองอย่างคนอื่นๆทั้งที่ คนในประเทศอยู่ในความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัสอย่างไรก็ตามการช่วยเหลือประชาชนของสสพลังประชารัฐจะต้องคำนึงและไม่ผิด กฎหมายผิดพรกฉุกเฉิน กฎหมายที่เกี่ยวข้องและมาตรการการป้องกันต่างๆของรัฐบาลด้วย